สวัสดีครับ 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 ทุกท่านนะฮะ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็กจาก Pexcil Art Studio นะครับ สวัสดีคุณลุงด้วยนะครับ ผมจะทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือทางลัดนะครับ รับรองว่าถ้าคุณติดตามผมนะครับ จะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอะไรก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมมีคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับผม โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับ จะมีปัญหานะครับ พอวาดรูปไปแล้วนะครับ ลงน้ำหนักไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะลงสียังไงนะครับ ใบหน้าคนจะใช้สียังไง ส่วนนี้จะใช้สีอะไรนะครับ ยุ่งยากและงงไปหมดนะครับ ที่ผมรู้เพราะอะไร เพราะว่ามีคน inbox นะครับ มาถามผมเรื่อยๆเลยนะครับ ถึงเทคนิคการวาดรูปการลงน้ำหนักนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะ มีทางลัดนะครับ ที่คุณสามารถจะลงน้ำหนักและลงสีได้แบบนี้ชวบ นะฮะ เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราทำเรียกว่าอะไรนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับ เวลาเราจะวาดรูปนะครับ เราต้องรู้จักรูปร่างก่อน รูปร่างฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสเก็ตนะครับ หรือฟอร์มต่างๆ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเรื่องของ2มิติมันจะแบน เรารู้จักรูปร่างเสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องรู้ก็คือ value หรือน้ำหนัก ก็คือขาวดำนั่นเองนะครับน้ำหนักขาวดำ grayscale อะไรพวกนี้นะครับ เรียกว่าน้ำหนักนะครับผมต่อมานะครับ ก็จะเรียกว่า color คือสี นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ เรียนรู้นะครับ ที่จะลงสีน้ำหนักนะครับ เป็นขาวดำไปก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะไม่หลงทางนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีสีเมื่อไหร่นะครับ เราจะหลงทางแล้วนะครับ อันนั้นน่ะไม่ใช่น้ำหนัก แยกกันอย่างนี้ก่อน นะครับ สีที่เราเห็นไม่ใช่น้ำหนักคือสี ส่วนขาวดำตรงนี้เรียกว่าน้ำหนักนะครับ โอเคนะ เราก็ไปฝึกกันก่อน ซึ่ง part นะครับ การฝึกนะครับ การระบายสีภาพขาวดำ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกต่างหากนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทางลัดกันก่อนนะครับ คือเมื่อเราได้ภาพที่มันเป็นขาวดำแล้ว เราอยากจะ add สีเข้าไป เราจะทำได้ยังไง เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมฮะ มาเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับเราจะเริ่มจาก step นี้นะครับ นี่ เพื่อสุดท้ายแล้วเราจะได้สีอย่างนี้ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยผมจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองใช้ฟีเจอร์ตัวใหม่ของตัว Procreate ก่อนนะครับ ซึ่ง Photoshop ก็มีนะครับ คือ Gradient Map ตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็น Layer นะครับ คือทั้งภาพเลย ทีนี้อันนี้ผมทำไปแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนนะครับ ให้มาทำนะครับ เราจะไม่เอานะครับ ตามที่เขามีอยู่อย่างนี้นะครับ เรากดเครื่องหมายบวก อันนี้คือจะกลายเป็นน้ำหนักขาวดำนะฮะ เราก็มาเลือกนะครับ ผมจะให้เลือก 1 2 3 4 4 step นะครับ step นี้เราแตะนะครับ เราจะเลือกน้ำหนักที่เป็นน้ำตาลอมเหลืองเข้มๆ น้ำหนักนี้นะครับ เราจะเลือกน้ำตาลเนื้อ จะเป็น4 step อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นดำนะครับ แล้วเป็นน้ำตาลตรงนี้นะครับ เราก็เป็นน้ำตาลเนื้อตรงนี้ อันนี้ปล่อยเป็นขาวไป เป็นน้ำหนักไฮไลท์สุดท้ายครับ กดคำว่า done เรียบร้อย เราก็จะมีถาดสีของเราแล้วนะครับ เอาไว้ใช้ในงานต่อๆไปนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ กดเรียบร้อย รูปตัวขาวดำของเรานะครับ ก็จะกลายเป็นรูปสีอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าแล้วเราจะ add สีเข้าไปได้ไงนะครับทำให้ภาพนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อมาครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็แตะนะครับ แตะอย่างนี้ปุ๊บ แล้วทำเป็น clipping mask ความหมายของ clipping mask นะครับ ก็คือเราจะขอยืมพื้นที่ข้างล่างของ layer นี้นะครับ โดยที่เราจะระบายที่ layer นี้ โดยไม่เลยขอบเขตของ layer นี้ครับ ต้องระบายที่ layer นี้นะ เสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนค่าสีของ layer ครับ ดูตรงนี้ครับ มันเป็นตัว N คือ normal นะครับ มาเป็น default นะ เราจะเปลี่ยนค่าสี layer นี้นะครับ เป็น color ปุ๊บ ตรงนี้ จะเปลี่ยนเป็นตัว C แล้ว ทีนี้นะครับ เราจะมา add ตอนนี้มันเป็นสี base เนื้อคนกลางๆแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ สีออกแดงๆประมาณนี้นะครับ ลองระบายดูนะครับ ทำเป็นจมูก เติมเลือดฝาดเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับ หูเบาๆนะครับ จมูกขอเข้มหน่อย รอบดวงตานะครับ ปากนิดๆ แก้มหน่อยๆ คือพอเราได้น้ำหนักอะครับ ตัวขาวดำแล้วอะครับ การระบายสีตรงนี้ การแอดสีเข้าไปอะครับ มันจะไม่ยากนะครับ นี่ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีนะครับ ผมของเขา ผมเลือกเอาเป็นเทาๆอ่อนๆก่อนลองดูก่อน หนวดเคราขาวนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้สีนะครับของตัว ที่เราจะระบายด้วยนะครับ ว่าแต่ละส่วนเขาเป็นสียังไงนะฮะ ตานะครับ ผม คนผมหงอกก็สีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้นะครับ สีประมาณสักเทาอ่อนๆนะฮะ พอไปเจอกับส่วนที่มันเป็นสีขาว มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ พยายามระบายไม่ให้เกินนะฮะ นี่เราก็เก็บ นิดๆหน่อยๆในส่วนของที่เป็นแบบขนๆนะครับ มันก็แต้มๆไป มาต่อมาครับ เราก็ทำสีหมวกนะครับผมเลือกสีแบบ น้ำเงินน้ำเงิน พยายามอย่าระบายให้ไปทับส่วนอื่นนะครับ พยายามระบายให้อยู่ในแอเรียของเขานะครับ นี่เกินหูมาไม่เอา เอาแค่หมวกพอ ปึ๊บปึ๊บ ผมจะเอาผ้าเป็นสีเดียวกันนะครับ แต่ผลลัพธ์พอเราใช้สีเดียวกันระบายแต่ละจุดผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นของเขาคนละสีกัน เสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นแบบ ออก ม่วงๆหน่อย ตรงนี้เป็นคอนะครับ เป็นไงครับ <laughs> จากขาวดำเมื่อกี้นะครับ กลายเป็นสีแล้วทีนี้เราก็มาใส่รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้เราก็พอเราได้สีพื้นแล้ว ผมจะสกิดไฮไลท์นิดหนึ่ง ดูสีนี้เลยครับปึ๊บ ผมก็ดูนะครับ เร่งขาวลืม เพราะเราต้องการไฮไลท์ใช่ไหม นิดหนึ่งภาพจะได้ดูโดดเด้งขึ้นมานะครับ สีขาวผม ตาจะได้แวววาวหน่อย อยากจะใส่ดีเทลอื่นๆนะครับแล้วก็นิดเดียว หรือเราพอใจที่สี พื้นปกติเราก็โอเคนะครับพอได้นะฮะ เปลี่ยนสี background นะครับ เรียบร้อยครับเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับผมจากรูปที่เป็นขาวดำแบบนี้นะครับเราใช้วิธีการอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ add สีเข้าไปนะครับกลายเป็นภาพสีสดสวยอันนี้เลยนะครับผมก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครนะครับลองใช้เทคนิคนี้นะครับแล้วไปวาดรูปแล้วก็มีผลงานอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังไงก็มาโพสต์มาแชร์นะครับหรือมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย